ในศึก MotoGP 2025 มาร์โก เบซเซคคีเจ้าตัวยังมีโทษแข่งติดตัวอยู่ แถมเพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บ แต่พอลงสนามซ้อมที่ PhillipIsland ปุ๊บ เบซเซคคีก็จัดให้เลยครับ ทำลายสถิติรอบสนามแบบสุดเดือด นี่คือการแสดงให้เห็นชัดๆว่า ความเร็วกับความมุ่งมั่นของเขายังเต็มร้อย แม้ร่างกายยังไม่ฟิตเต็มที่ แต่หัวใจนักสู้ของเบซเซคคีนี่คือของจริง และที่น่าสนใจคือ รถอาพริเลียปีนี้ ดูจะเข้ามือเขาสุดๆ เครื่องแรงควบคุมดี และตอนนี้หลายคนในวงการเริ่มมองแล้วว่าเบซเซคคีอาจกลายเป็นม้ามืดตัวใหม่ ที่พร้อมป่วนกลุ่มลุ้นแชมป์ จากนักบิดที่หลายคนมองข้าม ตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า เขายังอยู่ในเส้นทางล่าโพเดียม และพร้อมจะทำให้ทุกคนต้องหันกลับมามองอีกครั้ง เบซเซคคีชายที่กำลังจะจุดไฟให้อาพริเลียลุกเป็นไฟอีกครั้งในฤดูกาลนี้